ตามโครงการชัยภูมิ Smart Education สถานที่แห่งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูแลนคา
ท่านรองนายกนะครับท่านพลเรือเอกสุวิทย์ ธารรูปครับ ท่าน
ในการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พี่น้องเครือข่ายอสม ทุกท่านนะท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะผมอาจจะต้องขออภัยนะที่ทักท่านได้ไม่ครบแต่ต้องเรียนว่าวันนี้บรรยากาศ
ตามโครงการชัยภูมิ Smart Education ใน
ให้แวะมาดูท่านบอกท่านในก็เรียกว่าพี่ทำอะไรยังไงบ้าง
การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ท่านสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ สาขาภู
ในวันที่ 20 มีนาคม 2567 ครับ
พระเจริญเนี่ย
นะครับ
ลองออกแบบ
เพื่อเป็นการ ตบมือต้อนรับท่านผอตำบลหน่อยครับ แสดงความคิดเห็น มีอย่างนี้ครับที่เขาไปเฮ็ดงานแล้ว มันมีปัญหาอุปสรรค อีกข้อต่อมาครับ ข้อที่8ครับ ข้อที่8อาสาสมัครสาธารณสุขประจำบ้านจะต้องดำเนินงานตาม ความสามารถนะความสามารถความสมัครคณะความสามารถ ของอสมเขาเนี่ย
ไอ้นี่มันจำได้กับใครกับคล้ายเลย
มีผู้ใด ที่เสนอแนะอย่างอีกว่า
ภาระ เราก็จะไปเลือกตั้งนะเสน่ห์ของประชาธิปไตย
เดี๋ยวในส่วนของหกหมู่บ้าน
นโยบายหลักสำคัญที่จะ
หกนี่เกิน อาคารแต่หมู่บ้าน 126 คนนะครับ
เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้
มันอยู่กับท่านในเบื้องว่าที่ได้หลายตรงไหน
สร้าง เครื่องมือทางปัญญา
นะครับก็มาร่วมกิจกรรมตัวนี้มันเป็นกิจกรรมที่สำคัญ
ของ โรงเรียนต่างๆให้เกิดขึ้นมาเนี่ย
เพราะอย่างครับเพราะว่ามันเปิดป้าย
เราจึง
ไป
ได้ประกาศเป็นนโยบายสำคัญในเรื่องของ
ก็ศูนย์ประสานงาน
Smart Education
เนี่ย ครับศูนย์ประสานงาน
แล้วหนึ่งในเครื่องมือทางปัญญาคือ
มันลืม
Smart Education
มันหลายห้องนะครับ
เราได้จัดรถยนต์ไฟฟ้า
เพราะงั้นนะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็
ซึ่งเป็นรถยนต์ต้นแบบซึ่ง
ที่แรกผมว่ามันรถผมสิพาไปกรมศึกษาดูงานพัฒนาคุณภาพชีวิต
ถือว่าเป็นการ ประหยัดพลังงาน
ของมาที่แรกดีใจเบิดนะ
เนื่องจากไม่ต้องใช้น้ำมันเราใช้พลังงานไฟฟ้าโดย
ผมว่านายกคนไหนนะท่านผอนายกคนบอกแล้วว่าที่ให้แจ้งข้อนี่
มี charging station อยู่ที่โรงเรียน ซึ่ง
ก็หลายบอกเดียว
เติมไฟฟ้าครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถ เดินทางได้
เดี๋ยว
มากกว่า200กิโลเมตร
ผมเบิ่งแล้วนะครับกทมเนี่ยมี
ทีนี้ความยัง
ขอบคุณหลายครับ
มาเปิด สำนักงาน สาธารณสุขอสม
ที่จริงแล้วเราบอกว่าเราอยู่หลายแต่ว่าหน้าตาเรานุ่มๆอยู่
นะครับ ประจำอยู่ที่ อบจ.ส่วนหน้าเพื่อเป็นสำนักงานถาวรเป็นศูนย์กลางของการประสานงาน
คนหน้าตาอาจจะประมาณจาก 50เลยครับว่า
ของอสมทั้งจังหวัดเพื่อที่จะ เข้าไปดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายพื้นฐาน
ครับ คืออย่างนี้นะครับก็คือ
ของพี่น้องประชาชน
ทีมงานของ
เพราะฉะนั้นเนี่ย